เดี๋ยวดูครับจะหาตัวเจอหรือเปล่านะครับ คาบูตอฟนี่แม่พลิ้วอยู่แล้ว ดีครับ
แต่ไปยังติดบังครับ หนึ่งสองไม่ถึง โอ้โหแต่ว่าวัน โอ้โหฮุกซ้ายโดนครับ
นี่ครับสมรสคำสิงครับมาโดนอะไรครับ
โอ้โหนับเลยครับ
โอ้มองไม่ทันครับ พอปลดล็อกแล้วยุ่งเลยครับแบบนี้ครับ
กาดครับ ต้องเร่งแล้วครับที่หนึ่งครับโดนไปหนึ่งนับครับโอ้ซ้ายโดนครับ โอ้โหแต่ว่าแกแหมไม่ทราบว่าโอ้โดนซ้ายครับต้องกอดเลยครับคาบูตอฟ
อ่าครับโดนเหมือนกันครับแต่ไม่ถึงกับร่วงไปโดนนับนะครับ หมัดซ้ายของที่หนึ่งโอ
อ้าวบวกกันครับลูกนี้ครับ
้ย ไหวหรือเปล่าครับโดนหนักมากนะครับ
โอ้โหไม่ไหวครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหดูครับ น่าจะซ้ายนะครับเมื่อสักครู่มองไม่ทันครับเอาดูภาพช้าดีทิศพึ่งศึกใหม่ครับนี่ครับโดนลูกนี้ครับ
โอ้โหนี่นับแรกนะครับ back kick เลยครับ
โอ้โหส้นเท้าเข้าขมับครับ โอ้โหช่างร้ายเหลือจริงๆครับ ซ้ายกดลูกนี้เป๋เหมือนกันครับต้องกอดเหมือนกันครับคาบูตอฟ โอ้โหโดนซ้ายจริงๆครับคุณมารุตครับบวกทีเดียวเลยครับ นั่นแหละครับ ทิศพึ่งศึกใหม่ครับนี่ครับโดนลูกนี้ครับ
โอ้โหนี่นับแรกนะครับ back kick เลยครับ
โอ้โหส้นเท้าเข้าขมับครับ โอ้โหช่างร้ายเหลือจริงๆครับ ซ้ายกดลูกนี้เป๋เหมือนกันครับต้องกอดเหมือนกันครับคาบูตอฟ โอ้โหโดนซ้ายจริงๆครับคุณมารุตครับบวกทีเดียวเลยครับ นั่นแหละครับ
ของเรานี่ก็เดือดขนาดนี้แล้ว And your winner by way
จบลงแค่ยกแรกครับ
of knockout, blue corner.
เชียวซอฟคาบูตอฟเอาชนะเทคนิค Knockout ที่หนึ่งอยุธยาไฟยิมไปได้ในยกแรก
ทิศพึ่งศึกใหม่ครับนี่ครับโดนลูกนี้ครับ
โอ้โหนี่นับแรกนะครับ back kick เลยครับ
โอ้โหส้นเท้าเข้าขมับครับ โอ้โหช่างร้ายเหลือจริงๆครับ ซ้ายกดลูกนี้เป๋เหมือนกันครับต้องกอดเหมือนกันครับคาบูตอฟ โอ้โหโดนซ้ายจริงๆครับคุณมารุตครับบวกทีเดียวเลยครับ นั่นแหละครับ